ฝึกโยคะกับจอยในทุกๆวันนะคะ วันนี้เป็นโยคะบำบัดช่วยลดไขมันหน้าท้องกันนะคะ ใครมีปัญหาไขมันหน้าท้องมาเริ่มฝึกกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรา
หนึ่งค่ะ ดันสะโพกขึ้นหาเพดานค่ะ ดันหัวไหล่กลับมาด้านหน้าค่ะ เป็น plank pose ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำ dolphin pose นะคะ วางข้อศอกลงค่ะ กดส้นเท้าลงเท่าที่ได้นะคะ แพลงเสร็จดันหัวไหล่ไปด้านหน้านะคะ หายใจเข้าดันสะโพกขึ้นค่ะ ใช้แรงจากแกนกลางลำตัวนะคะ ในการดันสะโพกขึ้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออกสอง หายใจเข้า ดันลำตัวไปด้านหน้าเป็นแพลง หายใจออก ยกสะโพกขึ้น หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า รอบสุดท้ายค่ะ หายใจออก ถอยเท้ากลับไปที่ forearm plank นะคะ วางข้อศอกซ้ายลงไปค่ะ วางเท้าซ้อนกันนะคะ ปรับสะโพกลง แล้วเอามือวางที่เอวค่ะ แล้วยกสะโพกขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช้เอวนะคะ ห้า หก อุ้ยร่วง เปลี่ยนข้างค่ะ ศอกขวาวางพื้นค่ะ วางเท้าซ้อนกันนะคะ เอามือจับสะเอว เอาเท้าสะเอวค่ะ ยกสะโพกขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่ะ วางมือลงแล้วดันสะโพกขึ้นเป็น downward facing dog ค่ะ หายใจเข้าเตะขาซ้ายขึ้นสูงค่ะ three leg dog ค่ะ ก้าวเท้าซ้ายตรงกลางระหว่างมือ แล้วกางแขนออกเป็นนักรบสองค่ะ เอียงตัวไปด้านขวาค่ะ reverse warrior ค่ะ หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เอาแขนซ้ายไว้ต้นขาซ้ายค่ะ แล้วแขนขวาข้ามศีรษะไปค่ะ หายใจเข้า โอ้ reverse ค่ะ หายใจออกกลับมา หายใจเข้า reverse หายใจออกค่ะ สาม หายใจเข้า หายใจออก สี่ หายใจเข้า หายใจออก ห้า หายใจออก หายใจออก เจ็ด หายใจเข้า หายใจออก แปด หายใจเก้า ไปหายใจเข้า หายใจออก เก้า รอบสุดท้ายค่ะ หายใจเข้า reverse ค่ะ หายใจออก สิบค่ะ ค้างไว้ตรงนี้ค่ะ ผลักหัวเข่าไปด้านหลังนะคะ หัวเข่าไม่ล้ำข้อเท้านะคะ สาม สอง หนึ่ง ยืดขาซ้ายเหยียดตรงค่ะ ลดมือลง ส่งแขนขวาขึ้นหาเพดาน สะโพกผลักไปด้านหลังค่ะ ตามองขึ้นเพดานค่ะ สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ งอเข่าซ้าย ยกสะโพกลง เป็นนักรบสองค่ะ ตามองไว้ที่จะปลายนิ้วมือด้านซ้ายค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ายืดขาซ้ายตรงค่ะ งอเข่าขวาค่ะ ปลายเท้าซ้าย ถีบขึ้นมา แขนสองข้างยกตัวขึ้นค่ะ ตึงขาด้านในนะคะ ลงไม่ได้ลึกไม่เป็นไรนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ วางมือลงก่อนค่ะ แล้วยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ ใครทรงตัวได้ดีไม่ต้องวางได้นะคะ หมุนปลายเท้าซ้ายกลับเข้ามาค่ะ เท้าขนานขอบแมทนะคะ กำมือไปด้านหลังค่ะ หายใจเข้า หายใจออกพับตัวค่ะ ดึงหน้าท้องไปหาต้นขาค่ะ ดึงหน้าอกไปหาหัวเข่าค่ะ เทน้ำหนักไปที่ปลายเท้าค่ะ มือสองข้างกำให้แน่น ค่อยๆยืดมือไปด้านหน้า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ หายใจเข้าค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาช้าๆค่ะ หายใจออกคลายมือออกค่ะ หมุนปลายเท้าขวาชี้ไปด้านนอกค่ะ งอเข่าขวา ลดสะโพกลงเป็นนักรบสองค่ะ หัวเข่าไม่เลยปลายเท้านะคะ หายใจเข้า ยืดลำตัวด้านขวามือซ้ายแตะต้นขาค่ะ แขนขวาข้ามใบหูค่ะ หายใจเข้า หายใจออก วางแขนขวาไว้ที่ต้นขาค่ะ แล้วส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดาน หายใจเข้า reverse ค่ะ หายใจออกค่ะ สอง หายใจเข้า หายใจออก สาม หายใจเข้า หายใจออก สี่ หายใจเข้า หายใจออก ห้า แล้วค้างไว้ที่ เอามือวางที่หัวเข่าขวานะคะ แล้วส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดานค้างไว้ สาม สอง หนึ่งค่ะ กลับมาที่ Warrior Two ค่ะ หรือนักรบสองค่ะ ยืดขาเหยียดตรงทั้งสองข้างค่ะ กางนิ้วมือกว้าง สไลด์ลำตัวไปทางขวาค่ะ แล้วลดมือขวาค่ะ ผลักสะโพกซ้ายไปด้านหลัง แล้วยกแขนขวา เอ้ย แขนซ้ายขึ้นหาเพดานค่ะ ค้างตรงนี้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาค่ะ งอเข่าขวาลดตัวกลับลงไปที่นักรบสองค่ะ ผลักเข่าไปทางนิ้วก้อยค่ะ มองไปที่มือปลายมือขวาค่ะ สาม สอง หนึ่ง ยืดขาขวาตรงค่ะ ทีนี้งอเข่าซ้ายค่ะ ลดสะโพกค่ะ ปลายเท้าขวาชี้ขึ้นแล้วค่อยๆลดลง แขนอยู่ข้างใบหูนะคะ ส่งตัวได้วางลำตัวลงข้างขาค่ะ สาม สอง หนึ่งค่ะ งอเข่ายกลำตัวกลับขึ้นมา นักรบสองค่ะ ยืดขาตรงค่ะ ปลายเท้าขนานขอบแมทค่ะ ปลายเท้าส่งตรงไปด้านหน้าค่ะ หายใจเข้า ประสานมือไปด้านหลังนะคะ หายใจออกพับตัวลงค่ะ ดันหัวไหล่ให้ห่างหูนะคะ พยายาม ส่งมือข้ามศีรษะไปค่ะ หรือถ้าแค่นี้ค่ะยังไม่ตึงนะคะ เอานิ้ว เกี่ยวนิ้วโป้งเท้านะคะ แล้วค่อยๆกางศอกออกนะคะ ศีรษะจะ เข้าใกล้พื้นมากขึ้นนะคะ สาม สอง หนึ่ง ยกลำตัวขึ้นค่ะ เอามือขวาวาง วางไว้ที่พื้นค่ะ แล้วส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดานค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เปลี่ยนข้างค่ะ แขนซ้ายวางที่พื้นค่ะ แล้วส่งแขนขวา บิดเอวบิดหัวไหล่ ส่งลำตัวขึ้นหาแขนขวานะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ตั้งคานทั้งสอง เข่าทั้งสองข้างขึ้นค่ะ แล้วเราจะยกขาขึ้นพร้อมกับเหยียดแขนไปด้านหน้านะคะ ไม่โค้งหลังแบบนี้นะคะ หายใจเข้า หายใจออกยกขาขึ้น หนึ่ง สอง สาม อย่าลืมเขมวหน้าท้องนะคะ สี่ ห้า ต่อไปเราจะบิดเอวด้วยนะคะ ปลายเท้าแตะพื้นยืดอกไว้ เราจะบิดเอวไปทางขวานะคะ ถ้าเป็น อันนี้คือ option ง่ายนะคะ แค่บิดแบบนี้แล้ว จิกปลายเท้าไว้แค่นี้เนาะ ไม่ต้องยกได้นะคะ อย่างนี้เรียกว่าหนึ่งครั้งเนาะ แต่ถ้าพร้อมกับบิด ขวา ซ้าย สอง ขวา ซ้าย สาม ขวา ซ้าย สี่ ขวา ซ้าย ห้าค่ะ วางค่ะ ทีนี้ เอามือวางที่ วางที่ข้างลำตัวนะคะ เราจะเหยียดขา พร้อมกับยกตัวนะคะ หรือถ้าใครไหว อันนี้ option แรกนะคะ แบบนี้ก่อนก็ได้ หนึ่ง สอง แบบนี้สักสิบรอบนะคะ แต่ถ้าใครไหวนะคะ ไปพร้อมกันกับจะเลยนะคะ ยกแขนยกขาพร้อมกันนะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ วาง
ขาทั้งสองข้างออกค่ะ หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออกพับลำตัวลงค่ะ หายใจเข้า หายใจออก พับลำตัวหาหัวเข่าค่ะ งอศอกลง เดี๋ยวสามารถพับลำตัวได้เพิ่มค่ะ ห้า สี่ พับจากแกนกลางลำตัวนะคะ สาม สอง หนึ่ง ยกลำตัวขึ้นค่ะ ส่งยกขาขวาขึ้นค่ะ บิดลำตัวเอาแขนขวาค้ำไว้ด้านหลังค่ะ แล้ว ส่งแขนซ้ายขัดหัวเข่าขวาค่ะ มองผ่านหัวไหล่ขวาไปค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง บิดกลับมาค่ะ ขา ขวาค่อมขาซ้ายค่ะ สอดขาไปให้ลึกค่ะ ดึงขาขวาไปหาสะโพกค่ะ หายใจเข้าส่งแขนขึ้น หายใจออกพับตัวลงค่ะ ยืดอกยืดหลังยาวๆไว้ค่ะ แล้วพับลำตัวลง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กลับมาค่ะ หายใจออกลดมือลงค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ ยืดขาขวาค่ะ งอเข่าซ้ายค่ะ มือซ้ายวางด้านหลังสะโพกค่ะ ยกแขนขวาขึ้น หายใจออกบิดเอวไปทางซ้าย เข้าข้อศอกขวาหัวเข่าซ้ายค่ะ บิดจาก หลังบนหลังกลางหลังล่างนะคะ บิดมองข้ามหัวไหล่ซ้ายค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง บิดกลับมาค่ะ หายใจเข้าค่ะ ส่งขาซ้ายข้าม ขาขวาค่ะ แล้วดึงส้นเท้าไปหาสะโพกค่ะ ปลายเท้าชี้ขึ้นค่ะ ยกแขนขึ้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออกพับตัวลงตรงๆ ดึงหน้าท้องไปหาต้นขาค่ะ ดึงหน้าอกไปหาหัวเข่าค่ะ ค้างไว้ห้าลมหายใจค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ คลายค่ะ ข้างนี้ ทีนี้เราจะกางขาสองข้างนะคะ ยืดให้สุดเลยนะคะ พยายามยืดอกไว้ค่ะ กดสะโพกกระดูกรองนั่งให้ติดพื้นให้ได้มากที่สุดนะคะ จับต้นขาค่ะ หายใจเข้า ส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดาน มือขวาอ้อมไปจับปลายเท้าค่ะ หน้า หน้าเท้าขวาค่ะ แล้ว ลอยไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ แต่ถ้าใครไหวนะคะ เอาศอกวางลงที่พื้น ศอกขวาวางลงที่พื้น แล้วเอามือซ้ายจับที่ ปลายเท้าแล้วบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายขึ้นหาเพดาน สาม สอง หนึ่ง เปลี่ยนข้างค่ะ เอียงตัวไปทางซ้ายค่ะ ปั๊มตรงกลางฝ่าเท้าแล้วส่งแขนขวาขึ้นหาเพดานแบบนี้นะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ ค้างไว้แบบนี้สักห้ารอบลมหายใจก็ได้ค่ะ ถ้าอยาก challenge นะคะ ก็วางข้อศอกซ้ายลง แล้วเอามือขวาจับปลายเท้าซ้ายแล้วบิดลำตัวมอง ขึ้นผ่านหัวไหล่ขวานะคะ สาม สอง หนึ่ง คลายค่ะ ทีนี้เอามือจับ หัวเข่าแล้วค่อยๆสไลด์ แขนไปตามขานะคะ แล้วค่อยๆวางหน้าอกลงหาพื้นนะคะ ถ้าวางหน้าอกลงได้วาง วางไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ วางหน้าผากลงได้วางค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ แล้วเอาฝ่าเท้าประกบกันเป็นท่าผีเสื้อค่ะ ขยับ เข่าซ้ายเข่าขวาขึ้นเป็นท่า ผีเสื้อนะคะ สาม สอง หนึ่งค่ะ แล้วนั่งชันขาทั้งสองข้างขึ้นนะคะ เอา ข้อมือเกี่ยวกับ นิ้วโป้งเท้านะคะ ใครไปต่อไหวนะคะ ค่อยๆยืดขาตรงยืด อกขึ้นตรงค่ะ ค้างไว้ห้าลมหายใจค่ะ ห้า สี่ สาม ยืดอกขึ้นนะคะ สอง หนึ่งค่ะ ทีนี้กางขากว้างเท่าที่ไหวนะคะ ยืดอกไว้ค่ะ หลังตรงนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆลดขาลงค่ะ กอดเข่าชิดอกค่ะ ค้างไว้สาม สอง หนึ่ง ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโยคะลดไขมันหน้าท้องลองติดตามกันดูนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ